ของชิ้นนี้นะฮะมันน่าจะเป็นอะไร
ที่ขัดหน้าหรือเปล่า
ขัดไปนี่หน้าพังเลยนะครับ จงเรียงคำต่อไปนี้ให้เป็นประโยคจับเวลาครับ
ยายเปิดจะโง่ขาย
ยายเลยนะ ให้บอกสิ่งของที่ต้องใช้รีโมทมา5ชนิด10วินาทีจับเวลาครับ
โทรทัศน์
1 2เร็ว
แอร์
เร็วเร็วเร็ว3พยัญชนะที่อยู่ถัดจากฐอฐานไป5ตัวคืออะไร10วินาทีจับเวลาครับเร็วๆครับมีที่ไหนครับรายการที่ขึ้นรถตู้มาเงินก็ไม่ต้องเสียแถมยังได้ตังค์อีกต่างหากเป็นคำตอบที่
เออ
ถูกต้องครับ